เพลงดิจิมอนเก่าๆติดหู สันวันศุกร์นะครับ ออฟจ๋า รู้จักดิจิมอนไหม นะฮะ เจ็บนิ้วอยู่เลย นะฮะก็ ฮะดิจิมอนจ้ะ แต่ว่านี้เป็นดิจิมอนของเวอร์ชันปี 2020 นะฮะ อ๋อดูนะ แล้ว 2020 เคยดูยัง นะครับนี่กล่องน้ำตาลนะครับ Shodo World Fun Action Figure ใช่ป่ะ ใช่ ลายของ Shodo นะครับ ก็มีลายของดิจิมอนออกมาด้วยนะ เพิ่งออกมาไม่นานนี้เอง ไม่กี่เดือนนี่เอง เป็นชุดแรกนะนี้ นะครับ กล่องน้ำตาลนี่คือกล่องไปรษณีย์นะจ๊ะ นะครับ แต่ว่ามีมาด้วยโอเค โชโด ใส่ญี่ปุ่นหมดเลย <laughs> ว้าว ว้าวสุดยอดเลย <laughs> นะครับ ก็กล่องน้ำตาลแล้วก็จะมี กล่องในของมันเป็นแบบนี้ นะฮะ มีตัวอะไรกันบ้าง ครับนี่เจ้าการูดามอนบ้าง แองเจเลมอน <laughs> จำชื่อผิด แล้วก็ อะไรมอนไป ครับสามตัวนี้นะ อันนี้ของดิจิมอนของไทจิ เป็นร่างสุดยอดทั้งหมดเลย ครับการุดามอนแองเจิลวูมอนใช่ไหม แล้วก็ อะไรวะ <laughs> ลืมเฉยเลย มีชื่อให้อ่านบ้างไหมเนี่ย อ๋อมีใช่ไหม โอ้วอลเกมอน วอลเกรมอนนะครับ แล้วก็ แองเจิลวูมอน นะครับ มีภาษาอังกฤษด้วยแองเจิลวูมอนแล้วก็การุดามอน การูด้าหรือว่าแปลว่านกนั่นเอง แล้วก็มีฐานใสให้ด้วยนะ ครับนี่สัญลักษณ์ของเขา กล่อง กล่องกล่องกล่อง นะครับมาดูฐานใสสำหรับชุดนี้ความพิเศษของมันก็คือว่าจะมีฐานใสมาให้นะครับ ก็ยัง ใส่เข้ามาในกล่องนั่นแหละนะครับ ฐานใสเบอร์ที่1อันนี้เป็นของ วอลเกรมอนใช่ไหมมีสัญลักษณ์นี้ด้วย นะครับ ก็มาประกอบเป็น figure stand ใสนั่นเองนะเป็นงานโชโดที่แถม figure stand ใส เป็นอะไรที่เจ๋งงาน นะครับ ตัวสองนี่ก็เป็นของ Angel Woman ใช่เลย สัญลักษณ์นะสัญลักษณ์เขา Angel Woman มีการปริ้นสัญลักษณ์ไว้ตรงนี้ นะครับนอกนั้นก็เหมือนกัน นะครับคือชุดเนี้ยชุดพิเศษมันจะมีฐานใสมาให้ นะครับต่างจากโชโดที่ขายทั่วไปก็ตรงมีฐานใส เท่านั้นเอง figure stand ใสนะฮะอันนี้ของ การุดามอนนะครับมีสัญลักษณ์แบบนี้นะ โอเคแล้วก็อันนี้เป็นกล่องก็ พี่ดูในคลิป YouTube นะพี่ก็ว่ามันน่าจะเหมือนกับโชโด ชุดรวม6กล่องที่ขายทั่วไปนั่นแหละนะครับ ก็ชุดรวม6กล่องมันจะมี วอร์เกมอนใน3กล่องนะครับแล้วก็ Angel Woman 2กล่อง แล้วก็อันนี้กล่องเดียวแต่ชุดนี้มันจะมาอย่างละตัว นะครับก็เป็นอะไรที่โอเคนะก็คืออยากซื้ออยากได้ชุดนี้เพราะอยากได้เจ้านี่นั่นแหละนะครับไม่รู้ทำไม ก็อยากได้อะ นะเป็นอะไรที่ดู special ดิแต่ราคามันก็เกือบ 2,000 นิดเดียว 1,900 กว่าบาทนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวกล่องธรรมดา3กล่องนี่น่าจะประมาณ 1,200 1,300 นะครับแสดงว่าคือไอเนี่ยตกอันละ200เลยกว่าบาทเลยทีเดียวนะ แล้วแต่คุณแล้วกันนะคุณไม่อยากได้ก็ไม่ต้องซื้อก็ซื้อชุดธรรมดาแล้วกัน นะครับแต่ว่า เศษตัวนี้จะขายเยอะนะเพราะมันมีกล่องรวมมันจะมีทั้ง3ตัวนะใช่ไหม3 2 1แต่ตัวนี้จะหายากหน่อย ครับโอเคนะมาดูกันแล้วแต่คุณเลือกเอาแล้วกันคุณจะเก็บแบบไหน นะครับแต่ถ้าพี่เก็บต่อพี่ก็คงจะเอาแบบนี้แหละครับ มี figure stand ใสมาให้ด้วย นะแต่ดูแล้วมันเป็นเวอร์ชั่นของปี 2020 นะครับดูจากเรื่องก็ได้ นี่ 2020 นะครับ แต่ว่าดีไซน์มันก็เหมือนกับตัว original แหละของภาคแรกของ เมื่อปี 2000 หรือ 2001 นะครับของ Digimon นะโอเคนะ มาดูกันสำหรับเบอร์หนึ่งคือ วอร์เกรมอน ไม่ <laughs> ต้องลืมชื่อ นะครับวอร์เกรมอนร่างสุดยอดนะ ครับนี่สามร่างมาดูกันว่าเบอร์หนึ่งเราจะได้อะไรบ้าง นะครับพี่เป่ามันนะเป่าใช้ไดร์เป่ามันจะได้ละลายก็เปิดอย่างนี้ หรือไม่อยากจะฉีกกล่องมันนะครับมาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะ อัดมาแน่นกล่องเลยนะกล่องเล็กกว่าโชโดทั่วไปนะแต่ว่ายัดมันแน่นเลย มีน้ำหนักด้วย ข้างในก็มีคำแนะนำการประกอบนะครับ ซึ่งดูแล้วคงไม่ต้องใช้หรอก นะครับพี่อยากเก็บเป็นกล่องไว้แบบนี้นะคำแนะนำการประกอบ นะครับซึ่งแน่นอนโชโดจะต้องมีลูกอม หาลูกอมก่อนเอาลูกอมไม่มีเหรอวะ เอ๊ะลูกอมไปไหนอ่ะ ตายละ ลูกอมโดนอมไปแล้วเหรอ ไม่มีฮะ <laughs> แปลกดีเหมือนกัน หรือลูกอมมันอยู่ในกล่องรวมแล้วคนขายเอาไปแล้วว่ะ ช่างมันไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่แปลกดีว่ะเอ๊ะไม่มีว่ะ นะครับไม่มีลูกอมนะฮะโอเคไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูกล่องสองกล่องว่าจะมีลูกอมไหม หรือว่าทั้งชุดนี้มีลูกอมแค่เม็ดเดียวแล้วคนขายเอาไปกินแล้วนะเพราะกล่องนี้มันเปิดแล้วไง นะครับตัวนี้เป็นปีกนะ ก็โอ้มีงองอนิดนึงแต่พี่ว่าน่าจะดัดได้อ๋องอได้งอได้ดัดได้ ครับ ก็มีขาสองข้างแขนสองข้างนะประกอบก็ง่ายๆ เอาแขนเอาขามาประกอบเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ปีก เรียกว่าปีกแล้วกันนะ ครับมีที่ติดอันนี้มาให้ด้วย คือเขาจะกันไม่ให้สีมันไป ไม่ให้ปีกมันมา <coughs> เขาเรียกปีกนะมาโดนกันจะได้ไม่สีกันเป็นรอยก็เลยมีที่ กันไม่พี่ว่างานดูมาตรฐานดี นะฮะ นะโอเค มาดูกันตัวต่อไปนะครับAngel Woman นะครับ0คน3ไลค์เลยเหรอ นะครับ สุดยอด <laughs> ขนาดนั้นเลย ครับ Angel Woman แต่ว่าตัวมันเตี้ยๆนะแต่ขาแขนมันใหญ่ดีนะพี่ว่า ครับมาดู Angel Woman นะครับไม่มีจริงๆสรุปว่า ลูกอมเนี่ยน่าจะมีแค่เม็ดเดียวในกล่องรวมแล้วก็โดนคนขายกินไปละ <laughs> ไม่มีนะไม่มีนะไม่มีลูกอม นะครับแค่แปลกใจนะไม่เป็นไรลูกอมพวกนั้นพี่ก็มีเยอะแยะ ครับนี่โอ้ปีกนะครับมีการแบบ ติดมาให้ดูมาตรฐานดีอ่ะดูดีอ่ะปีก มีที่ติดมาให้ด้วยแบบ กันมันแบบ กันมันงอมันอะไรนะดีเหมือนกันนะครับก็ตัว Angel Woman ครับขาสองข้างเหมือนข้าหั่นศพมาเลยอ่ะ <laughs> หั่นแขนหั่นขาแยกมานะครับแขนซ้ายแขนขวาแล้วก็ผ้าพันคอนะคล้าย แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ย น่าจะเป็นฐานนะถ้าไม่มี figure stand ใสก็ใช้อันนี้ก็ได้ นะครับ Angel Woman ดูแล้วประกอบไม่ยาก แต่พี่ว่าราคามันสูงไปไหมไม่รู้ดิ นะครับก็ราคาก็ตั้งมาแบบเนี้ยนะ ว่าราคามันสูงนะว่าไหม ครับตัวนี้ก็เป็นการุดามอนมาดูกัน ไม่รักไม่ชอบจริงคงไม่ซื้อฮะ <laughs> ชอบมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะ่ะเมื่อ 20 ปีก่อนนั่นนะดิจิมอน ครับการุดามอน แต่ขาใหญ่ดีนะชอบ ขานกนะฮะ แต่การลงสีดูละเอียดดี การุดามอน นะครับแขนสองข้าง ขาสองข้างแล้วก็ส่วนของลำตัว แล้วก็ปีกสองข้าง นะครับแต่พี่ชอบมากเลยเขาจะแบบมันดูแบบ ดูดีกว่าโยนปีกสองข้างใส่มาเขาจะมีที่สำหรับ เก็บปีกไว้อย่างนี้ด้วยเพื่อไม่ให้ปีกมันมาแบบงอเสียรูปร่างด้วยนะ แล้วก็ไม่ให้สีมันถลอกด้วยดีเหมือนกันนะเนี่ย การแพคเกจจิ้งเขาดีแล้วก็ดูสีดีมาก นะครับ ตัวนี้ในกล่องรวม6ก็มีแค่ตัวเดียวนะแต่ถ้าซื้อชุดนี้ก็จะได้ครบ3แบบ นะครับ โอเคนะก็คงจะประกอบคืนนี้แหละ ก็คิดว่าจะรีวิวกันคืนนี้เลยด้วยนะฮะสำหรับ3ชุดนี้นะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด หรือขี้เกียจซะก่อน <laughs> นะครับก็นี่คือของที่เราจะได้จากเซตนี้นะเป็น figure stand 3อันนะครับแล้วก็ ดิจิมอน13ตัว3แบบนะฮะ นะสำหรับเซตนี้นะ กล่องน้ำตาลนะจ๊ะนะจ๊ะ ครับ นะ มีชื่อให้อ่านเป็นภาษาอังกฤษด้วย War Greymon Angewomon แล้วก็ การุดามอนการูด้านะเหมือนกับพญาครุฑหรืออะไรอย่างเงี้ย นะครับ นี่ figure stand ใส3แบบ นะฮะ ดิจิตอลมอน Shodo Digimon 2020 ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับ เดี๋ยวเราชมรีวิวกันต่อไป 1ครับแบทแมนปืนไปแล้วจ้ะ